Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการบ้านทรัพย์ธานีลำลูกกาคลอง 7 เดินทางสะดวกสบายด้วยระบบขนส่งสาธารณะ เข้าออกได้หลายเส้นทางใกล้แยกนิมิตรใหม่ ขนาดพื้นที่ 41.7 ตารางวาจำนวน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการบ้านทรัพย์ธานีลำลูกกาคลอง 7 โดยเริ่มต้นจากหน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ขับตรงต่อไปตามเส้นทางประมาณ 130 เมตร แล้วให้เบี่ยงขวา ขับตรงต่อไปตามเส้นทางประมาณ 6.6 กิโลเมตร แล้วให้เบี่ยงซ้าย ขับต่อไปตามเส้นทางอีก 13.4 กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้าย ขับตรงต่อไปอีก 500 เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.